สิไปเฮือนแล้วนะยายคือไปไส
อุ้ย
พี่ทั้งพี่ พี่
ไป
เฮ็ดหยัง
มาหน่อยมา
อุ้ยเราอยากเต้นแฮงพี่น้องเอ้ยแบบว่าเราบ่ได้ปลดปล่อยมาเป็นปีสองปีตั้งแต่โควิดเข้าแล้วได้ยินเสียงเพลงฮึมฮึมฮึมเพลงรถแห่
สวัสดีค่ะ
เปิดได้ใครแน่ละติเจ็บท้องเจ็บไส้
ใครแน่แล้ว
เออเอื้ออ้าวตาโดยให้กำลังใจในติล่ะอือ
ว่า อิว
เอื้อ
มามามา
นี่แหละเขาเอิ้นว่า
อาจารย์
มีดนตรีในหัวใจ บางเทื่อ
อิว
ได้ยินเพลงอิหยังเกาะเพลงอิหยังเกาะกะกะเต้นแหมเพลงน้องๆแน่งๆนิดๆหน่อยๆกะเต้น
โอ้ยตอนนี้กระแสมันก็เต้น
<laughs>
ตอนนี้ฉันไม่ต้องการนะจ้า
ตะ ข้อยว่าข้อยสิเว้าจั่งซั้นแหละตาโดย
โอ้มาเต้นได้นี่
เออ
ตอนนี้ฉันไม่ต้องการ
ข้อยว่าสิเว้าจั่งซั้นแหละข้อยเกรงใจใครแน่แต่ให้ใครแน่แต่ให้เพื่อน
โอ้เต้นเต้นแบบนั้นเต้นจังหวะนั้นมึง
ว่าไหน
เลาเว้า
แต่ว่าตอนนี้กระแสมึง
บ่บ่ต้องการ
อ๋อบ่ เอื้อเออเอื้อ
เฮ้ยกระโดดไปทางหน้าไปไหน
งัดทั้งงัดงัดทั้งงัดเนี่ย
ว่า
เออค่อยๆจ้า เดี๋ยวมื้ออื่นสิพายาวเนาะเอื้อ
โอ้ย
ม่วนเนาะเอื้อ
สาวแป้งเอ้ยมาเปิดยังวะ
เอื้อเปิดงานเอาบุญแอวเขา
เออ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแค่นี้ได้จ้า